ถ้าพูดถึงเรื่องความรัก หลายคนก็คงนึกถึงเรื่องราวที่สวยงาม แต่ความรักก็มีอีกด้านที่มืดมนไม่แพ้กัน บางความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนว่าจะหวานชื่น กลับซ่อนอันตรายที่พร้อมระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อ คดีสะเทือนขวัญนี้ จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ต้องจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของชายที่เธอเคยรัก เพียงเพราะเธอตัดสินใจจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ ที่เต็มไปด้วยการควบคุมและความรุนแรง นี่คือเรื่องราวของคดีที่เปิดโปงความโหดร้ายเบื้องหลังคำว่ารัก จนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในสังคมของเกาหลี และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast อันตรายจากคนที่มีความสัมพันธ์แบบคู่รัก บางทีก็เหมือนระเบิดเวลา ที่พร้อมจะระเบิดออกมาเป็นอาชญากรรมร้ายแรงได้ตลอดเวลา แม้กระทั่งการฆาตกรรม พวกเขาอาจจะใช้ภาพลักษณ์ของการเป็นคู่รัก มาซ่อนความตั้งใจที่น่ากลัว เอาเปรียบความไว้ใจและความอ่อนแอของอีกฝ่าย เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ที่มีมาตรการจัดการปัญหาความรุนแรงในความสัมพันธ์ที่รุนแรงกว่า เกาหลีใต้ดูจะค่อนข้างหละหลวมมาก คดีฆาตกรรมจากการสะกดรอยตามที่เกิดขึ้นในกรุงโซลนั้น เป็นคดีที่ซับซ้อนที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงในความสัมพันธ์และอาชญากรรมทางเพศในโลกออนไลน์ โดยผู้หญิงอายุ 30 ปี ต้องเสียชีวิตเพียงเพราะไปเจอผู้ชายที่ไม่ควรจะไปยุ่งด้วย เนื่องจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในที่จอดรถ และมีทั้งคนในอพาร์ตเมนต์และรปภ.เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด คดีนี้จึงถูกเรียกว่าซ่องผ่าอพาร์ตเมนต์ Parking Lot Murder Case และเพราะแรงจูงใจในการก่อเหตุคือการเลิกรากัน คดีนี้จึงถูกเรียกเพิ่มเติมว่าซ่องผ่าการักดง Break Up Murder Case แล้ววันนี้เราจะลองมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน วันอังคารที่ 19 เมษายน ปี 2016 Kim Jong-Un วัย 32 ปี กำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมตัวไปทำงานในอพาร์ตเมนต์ของเธอที่การักดง ซองพากู โซล เธอไม่ได้เจอแฟนเก่าที่ชื่อว่าฮันโอจุนมาประมาณ1เดือนแล้วหลังจากที่เลิกรากันไป ซึ่งเขาก็คอยสะกดรอยตามเธออยู่พักใหญ่ๆ พ่อของเธอก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเธอมาก จนไม่กล้าออกจากบ้านเลย กลัวแฟนเก่าของเธอจะบุกเข้ามาทำร้าย แต่ในวันนั้นเธอเริ่มรู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้าง เลยถือโอกาสให้พ่อที่กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็ง เธอมองว่าเขาไม่ค่อยที่จะดูแลสุขภาพของตัวเอง เลยบอกให้พ่อของเขานั้นออกไปเดินเล่นที่น้ำพุใกล้ๆสักหน่อย หลังจากนั้นไม่นานเธอก็อยู่บ้านคนเดียว ตอนนั้นเองที่เสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น และเมื่อเธอเปิดดูก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นว่าฮันโอจุนแฟนเก่าของเธอเอง เขาเฝ้าดูเธอมาตลอดเลยหรือเปล่า เขารู้ได้ยังไงว่าเธออยู่บ้านคนเดียวในวันนั้น ไม่นานหลังจากนั้น มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพจุงอึนที่กำลังดูหวาดกลัว วิ่งหนีออกจากอพาร์ตเมนต์เข้าไปในที่จอดรถ และมีฮันโอจุนไล่ตามเธอไป พร้อมกับถือของบางอย่างที่ดูเหมือนว่าจะเป็นมีด ในความพยายามที่จะหนีอย่างหมดหวัง Kim Jong-Un วิ่งเท้าเปล่าไปที่ลานจอดรถด้านนอก และเธอนั้นก็ได้ล้มลง ฮันโอจุนซึ่งเหมือนรอจังหวะนี้อยู่แล้ว ก็ตรงเข้าไปหาเธอ และใช้มีดที่ถือมาทำร้ายเธอที่บริเวณคอ หัวใจ และซี่โครงของเธอถึง 6 ครั้ง เช้าวันนั้นเป็นวันทำงาน จึงมีรปภ.ของอพาร์ตเมนต์และผู้ที่พักอาศัยอยู่แถวนั้น ซึ่งพยายามจะช่วยเธอ แต่ฮันโอจุนก็ไม่สนใจ และทำสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำจนเสร็จ จากนั้นเขาก็ข่มขู่รปภ.ที่กำลังเข้ามาด้วยการเหวี่ยงมีดใส่ และบอกว่าจะฆ่าเขาด้วยถ้าเขาเข้ามาใกล้ แล้วก็รีบหนีไปบนมอเตอร์ไซค์ของเขา Kim Jong-Un ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง หลังจากมีคนโทรแจ้ง แต่เธอก็เสียชีวิตตั้งแต่ที่เกิดเหตุแล้ว เนื่องจากบาดแผลที่ลึกและการเสียเลือดมาก ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทางเข้าอพาร์ตเมนต์ในตอนนั้น บันทึกภาพการต่อสู้ดิ้นรนอย่างสุดชีวิตของ Kim Jong-Un และแสดงให้เห็นว่าฮันโอจุนตามเธออย่างไม่ลดละแค่ไหน นอกจากอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุแล้ว ยังพบมีดคมๆ2เล่ม เชือกไนลอน เทปกาว และกรดซัลฟิลิก ในกระเป๋าที่ฮันโอจุนพกมาในเช้าวันนั้นด้วย ภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณนั้น และคำให้การของพยาน ตำรวจระบุตัวฮันโอจุนเป็นผู้ต้องสงสัยได้ มีทีมสืบสวนพิเศษ 6 ชุดถูกส่งออกไป และจากการติดตามโทรศัพท์มือถือ และการสืบจากประวัติการโทร พวกเขาได้วิเคราะห์เส้นทางการหลบหนีของเขา และจับกุมฮันโอจุนได้ในวันที่ 20 เมษายน ซึ่งเป็นวันถัดจากวันเกิดเหตุ ตอนที่ฮันโอจุนถูกนำตัวมาที่สถานีตำรวจ ตอนแรกเขาก็บอกว่า ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะสังหารเธอ การที่ผมพกอาวุธมานั้น ผมนำมันมาเพื่อจะทำร้ายตัวเองต่างหาก ตอนนั้นเขาไม่ได้พกอาวุธอื่นใดนอกจากคัตเตอร์ เมื่อถูกถามโดยเจ้าหน้าที่ว่ามีดนั้นอยู่ที่ไหน เขาก็บอกว่าไม่รู้ ฮันโอจุนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่มือซ้ายจากใบมีดที่หัก ขณะที่ลงมือสังหาร Kim Jong-un เขาได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจหลังจากถูกจับ แต่กลับกลายเป็นความพยายามที่จะทำลายหลักฐาน ด้วยการซ่อนอาวุธไว้ในผ้าพันแผล ฮันโอจุนที่ถูกคุมขังในสถานกักกัน ได้เอาอาวุธไปอวดนักโทษคนอื่นๆและคุยโวเรื่องการก่อเหตุ จนมีนักโทษคนหนึ่งไปแจ้งกับตำรวจ ซึ่งตำรวจก็พบมีดยาว 23 เซนติเมตรซึ่งมันถูกซ่อนอยู่ในผ้าห่มของสถานกักกันนั้น แม้ว่าจะมีการจับกุมได้อย่างรวดเร็วแต่เมื่อรู้ว่าเหยื่อและผู้ก่อเหตุเป็นคนรักเก่ากันและผู้ก่อเหตุได้สะกดรอยตามมาเป็นเวลานานผู้คนนั้นต่างก็โกรธเคืองที่ตำรวจไม่สามารถป้องกันเหตุการณ์ที่น่าสยองนี้ได้ตั้งแต่แรก ทั้งสองคนอายุเท่ากันและได้รู้จักกันผ่านเพื่อนตอนแรกทุกอย่างนั้นก็ดูดี Kim Jong-Un ที่เคยไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นและทำงานเป็นผู้จัดการทั่วไปช่วยเรื่องการเป็นล่ามและงานทั่วไปที่โรงพยาบาลทันตกรรมขนาดใหญ่ ส่วนฮันโอจุนเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ถาวรในสหรัฐ เขาสูง 185 เซนติเมตรหน้าตาดี และทำงานเป็นนักวิเคราะห์ที่บริษัทหลักทรัพย์ชื่อดัง เขาดูแลเธอเป็นอย่างดี เขาไปเยี่ยมพ่อแม่ของเธอเป็นประจำและดูแลพวกเขาเหมือนกับว่าพวกเขานั้นเป็นพ่อแม่ของตัวเอง นั่นก็เพราะว่าพ่อแม่ของเขานั้นอาศัยอยู่ในสหรัฐอย่างไรก็ตามจุงอึนเริ่มรู้สึกไม่สบายใจกับความใส่ใจของเขาที่มันมากเกินไป และการจู้จี้จุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการเดินทางของเธอ เพราะเขาจะโกรธมากถ้าเธอไม่แจ้งทุกการเคลื่อนไหวและบอกว่าเจอใครบ้างพวกเขาทะเลาะกันตลอดเวลา เพราะว่าฮันโอจุนไม่ชอบให้เธอเจอใครนอกจากเขาเอง ที่แย่ไปกว่านั้น Kim Jong-Un ที่ไม่เข้าใจความหมกมุ่นของฮันโอจุนที่มันผิดปกติมากเกินไป เธอเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่เขาเล่าให้เธอฟังทั้งหมดเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าวันหนึ่งเธอรู้สึกผิดปกติเลยลองติดต่อที่ทำงานของเขา และได้รับแจ้งว่าไม่มีพนักงานชื่อนี้ ฮันโอจุนจริงๆแล้วทำงานในวงการเสื้อผ้าเขาไม่ได้ทำงานที่บริษัทหลักทรัพย์อย่างที่เขาอ้าง มีคนบอกว่าเขาเป็นคนแปลกๆที่เข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้ และในระหว่างที่พวกเขาคบกันฮันโอจุนยังตกงานอยู่ด้วยซ้ำ ในที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2016 หรือประมาณ 8 เดือนหลังจากที่ได้เจอกัน Kim Jong-Un ก็ขอให้พวกเขานั้นพักความสัมพันธ์และเว้นระยะห่างกันสักพัก สำหรับเธอแล้วนี่คือขั้นตอนการเตรียมตัวที่จะเลิกกับฮันโอจุน ซึ่งเขานั้นกำลังหมกมุ่นอยู่กับเธอ ในขณะที่ความไว้ใจของเธอนั้นได้พังทลายลงไปแล้ว แต่ฮันโอจุนกลับเริ่มทำตัวน่าขนลุกขึ้น โดยเริ่มจากจดหมายที่เขียนด้วยลายมือที่ขึ้นต้นด้วยที่รักเราเลิกกันมา 12 ชั่วโมงพอดีเลย และเสนอว่าพวกเขาควรจะตายไปด้วยกัน ในวันที่ 2 มีนาคมปี 2016 ฮันโอจุนได้โทรหา Kim Jong-Un เขาใช้น้ำเสียงที่อ่อนโยนตามปกติโดยอ้างว่าจะคืนเงิน 3.4 ล้านวอนหรือประมาณ 90,000 กว่าบาท จากนั้นเขาก็นัดไปที่สะพานซัมอิลเขาเปลี่ยนท่าทีไปโดยสิ้นเชิงและก็เริ่มข่มขู่เธอโดยบอกว่าเขาเคยพยายามฆ่าแฟนเก่าคนหนึ่งแต่ทำได้แค่ทำให้เขาขาหัก แต่ครั้งนี้เขาจะไม่พลาดแน่ๆ เขายังบอกว่าเขารู้ ว่า Kim Jong-Un อาศัยอยู่ที่ไหนทำงานที่ไหนและแม้กระทั่งร้านเสริมสวยที่แม่ของเธอทำงานอยู่นั้นตั้งอยู่ที่ไหนด้วย ดังนั้นเขาจึงขู่ว่าเขาจะลงมือสังหารเธอและครอบครัวทั้งหมดถ้าเธอพยายามจะเลิกกับเขา ในขณะเดียวกัน ฮันโอจุนก็บอกกับจุงอึนว่าเขาได้สั่งให้พี่น้องของเขาในสหรัฐเปิดเผยเนื้อหาและรูปภาพลับใน USB ซึ่งได้ส่งไปทางไปรษณีย์แล้ว ถ้าหากว่าเธอแจ้งตำรวจหรือว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นจากนั้นเขาก็ผลักจุงอึนให้ล้มลงและเหยียบเธอ เธอไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้พ่อแม่ฟัง และเรื่องนี้ยังคงเป็นความลับถ้าไม่มีการพบไฟล์เสียงที่บันทึกไว้ในภายหลัง Kim Jong-Un ที่ตกใจมากกับเรื่องนี้เธอเริ่มมีปัญหาสุขภาพจิตเธอพูดไม่ได้อยู่พักหนึ่ง และเธอจะล้มลงกับพื้นทุกครั้งเวลาที่ได้ยินเสียงดังๆเธอเหนื่อยหน่ายกับชีวิตมากเมื่อได้รับโทรศัพท์จากฮันโอจุนในวันที่ 11 มีนาคม 9 วันหลังจากที่เขาข่มขู่เธอบอกเขาว่าขาฉันไม่ค่อยมีแรงฉันคิดว่าฉันน่าจะออกไปเจอเธอไม่ได้ ฮันโอจุนก็โทรหาจุงอึนอีกครั้งโดยบอกว่า ผมคิดว่าตอนนี้ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดีเอาซะเลยผมทำตัวแย่ๆกับคุณลงไป และผมไม่อยากมีชีวิตแบบนี้อีกแล้ว เขายังบอกด้วยว่าทุกสิ่งที่เขาพูดที่สะพานนั้นเป็นเรื่องโกหก ร้องไห้และขอร้องให้เจอกันอีกครั้งได้ไหม ซึ่งคงไม่แปลก ที่จุงอึนนั้นจะรู้สึกว่าอยากเลิกกับเขาเพราะว่าเขาเองทำตัวเหมือนกับคนบ้า Kim Jong-Un ยืนยันจุดยืนของเธอที่จะไม่ยอมแพ้ต่อฮันโอจุนที่จะมาหาเธอที่บ้านและที่ทำงานอย่างไม่ลดละเพื่อที่จะขอพบเธออีกครั้งเธอมักจะพูดผลักไสเขาไปเสมอโดยพูดว่าเรื่องระหว่างเรา มันไปกันไม่รอดแล้ว มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก ยิ่งเธอผลักไสเขามากเท่าไหร่การข่มขู่ที่น่าสมเพชของฮันโอจุนก็ยิ่งดำเนินต่อไป แน่นอนว่าสิ่งที่เขาพูดไว้ก่อนหน้านี้ทั้งหมดไม่เคยเป็นความจริงและออกมาจากใจของเขาเลย ตอนเย็นวันที่ 12 มีนาคม ฮันโอจุนพูดทางโทรศัพท์ว่าผมควรจะตายคุณจะเชื่อผมไหม และถ้าผมตายหน้าบ้านคุณล่ะ และในการโทรตอนเช้ามืดของวันที่ 18 มีนาคมเขาก็พูดประชดประชันว่า คุณไม่ทึ่งเหรอที่จะมีคนตายเพื่อคุณเนี่ย ผมคิดว่าคุณตายแล้วตอนนี้ และผมก็ตายแล้วเหมือนกัน อย่างไรก็ตามน่าเศร้าที่ใจจริงแล้ว Kim Jong-Un ก็เป็นห่วงว่าเขาจะทำร้ายตัวเองจริงๆ ในวันที่ 19 มีนาคม Kim Jong-Un ที่ได้เจอกับเพื่อนสมัยเรียนมัธยมบอกว่า ฉันกลัวว่าจะถูกเขาคุกคาม แต่ฉันก็กลัวว่าฮันโอจุนนั้นจะทำสิ่งที่แย่ๆกับตัวเองจริงๆ หัวใจอันงดงามของเธอหวังว่าแม้พวกเขาจะเลิกกันไปแล้วเธอก็ไม่อยากให้ใครจะต้องมาเสียชีวิตเพราะว่าเรื่องแบบนี้ฮันโอจุนไม่เคยสนใจ ว่าจุงอึนจะมีความสุขหรือไม่มีความสุข ตราบใดที่เธอยังเป็นแฟนสาวของเขา เขาก็ยืนกรานที่จะพบเธอเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น และเขาก็ได้พูดอีกว่าฉันต้องการที่จะเห็นจุดจบของความสัมพันธ์นี้ไม่สำคัญแล้วแหละว่าเธอจะรักฉันอยู่หรือเปล่า และในที่สุดการสะกดรอยตามอย่างเจ้าเล่ห์และโหดร้ายนั้นก็เริ่มต้นขึ้นจุงอึนเริ่มผอมลงและเริ่มกลัวการเข้าสังคมในที่สุด พ่อของเธอที่กำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งในตอนนั้นก็รู้เรื่องทั้งหมดตอนนั้นเองที่ครอบครัวได้แจ้งตำรวจให้จัดการฮันโอจุนในข้อหาตามคุกคามผ่านพฤติกรรมต่างๆเช่นการข่มขู่ทางโทรศัพท์ข้อความ และการสะกดรอยตาม แต่พวกเขาก็ไม่ได้รับการคุ้มครองพิเศษใดๆและในที่สุดพวกเขาก็ยอมแพ้ที่จะแจ้งความเพราะจากพฤติกรรมของฮันโอจุนนั้นเขาได้ถูกจับและถูกปรับเพียง 80,000 วอนหรือประมาณ 2,200 บาทเท่านั้น และเมื่อผลมันออกมาเป็นเช่นนี้พ่อแม่ของจุงอึนพวกเขาจึงต้องคอยตามและปกป้องตัวเธอเองเวลาที่เธอเดินทางไปทำงาน จุงอึนและครอบครัวได้แต่หวังว่าฮันโอจุนนั้นจะเบื่อและจะหยุดไปเอง เพราะว่าไม่มีทางอื่นแล้ว พวกเขาพยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์อย่างประนีประนอม โดยคิดถึงความสัมพันธ์ที่เคยมีกันมา ในที่สุด พ่อของจุงอึนก็ได้ไปเจอกับฮันโอจุน และขอให้เขาหยุดการสะกดรอยตามและเสนอที่จะเลี้ยงเครื่องดื่มให้กับเขา ฮันโอจุนตอบตกลงและหันหลังกลับไป จุงอึนไม่ได้รับข่าวจากเขาอยู่พักหนึ่งตอนนั้นเธอคิดว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นแล้วแต่ที่ไหนได้ฮันโอจุนกลับกำลังเฝ้าดูเธอจากดาดฟ้าของตึกที่อยู่ตรงข้าม ขณะที่เธอมองออกไปข้างนอกทันทีที่ถูกจับได้เขาก็เริ่มติดต่อมาอีกครั้งเหมือนเดิม จุงอึนครั้งนี้ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าต้องการที่จะเลิกกันไม่กี่วันต่อมาฮันโอจุนก็โทรหาเธอบริเวณหน้าบ้านและพ่อของเธอก็ออกไปดู แต่ฮันโอจุนที่ซ่อนตัวอยู่ไกลออกไปเขาเยาะเย้ยเธอว่าแน่ใจเหรอว่ามันดีที่มีคนคอยปกป้องเธอน่ะ ฮันโอจุนที่ตอนนี้เขาดูน่าสมเพชจนไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวต่อหน้าพ่อของเธอกลับพยายามอย่างมากที่จะแสดงให้จุงอึนเห็นว่าอดีตคนรักของเธอนั้นเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดในโลกแต่ฮันโอจุนก็ยังเลือกที่จะจบชีวิตของจุงอึนทั้งๆที่เธอนั้นพยายามจะพูดคุยกับเขาอย่างมีเหตุมีผลว่าความรู้สึกของฉันที่มีต่อคุณน่ะ มันได้พังทลายลงไปหมดแล้ว คุณคิดว่าเราจะกลับมาได้ยังไงแต่งงานและใช้ชีวิตได้ดีด้วยการปะจานที่แตกคุณปล่อยฉันไปตามทางของฉันไม่ได้หรอ วิธีรักของคุณมันผิดจริงๆ และแล้ววันสุดท้ายของเธอนั้นก็มาถึง เขามั่นใจว่าอาวุธที่พกไปนั้นจะไม่บาดตัวเอง เขาพันด้ามมีดด้วยผ้าพันแผลและยังเตรียมของแหลมที่เก็บไว้ในขวดน้ำและกรดซัลฟิลิกเพื่อฉีดใส่หน้าเธอในกรณีที่เขานั้นสังหารเธอไม่สำเร็จ ถึงแม้จะมีเรื่องนี้ฮันโอจุนก็แก้ตัวอย่างหน้าด้านๆว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะสังหารเธอหลังจากถูกจับกุมแล้ว ฮันก็อ้างว่าเขาบันดาลโทสะในระหว่างการพูดคุยและได้เผลอก่อเหตุไป ของที่อยู่ในกระเป๋าเขาตั้งใจจะใช้กับตัวเองและเขาจำอะไรไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านของเหยื่อหรือว่าตลอดช่วงเวลาที่เขาก่อเหตุและการหลบหนี อย่างไรก็ตามแม้ว่ารถของเขาจะอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของจุงอึนแต่ก็เห็นได้ชัดว่าเขาพยายามอย่างหนักที่จะปฏิเสธว่าการที่เขาก่อเหตุในครั้งนี้ไม่ได้มีการวางแผนไว้ก่อน แต่เขากลับเตรียมมอเตอร์ไซค์ที่จะใช้หนีแยกเอาไว้ด้วย และจากการตรวจสอบการเคลื่อนไหวของเขาฮันโอจุนยังเดินทางไปมุนจองดงซ่องพากูซึ่งเป็นที่ตั้งของร้านเสริมสวยที่แม่ของจุงอึนเปิดอยู่และจากนั้นก็หนีไปกุยมุนดงกริซิตี้ซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ15 กิโลเมตรนี่คือเส้นทางที่แสดงให้เห็นถึงการวางแผนในการลงมือก่อเหตุครั้งที่2แม้ว่าจะมีการจับกุมอย่างรวดเร็วแต่มันก็น่าผิดหวังอย่างยิ่งที่คิดว่าสิ่งที่เหยื่อและครอบครัวของเธอต้องการเพียงอย่างเดียวนั้นคือการป้องกันให้ฮันโอจุนอยู่ห่างจากพวกเขา โอจุนที่อ้างว่าเขาพยายามจะทำร้ายตัวเอง เขาได้เถียงในศาลอย่างน่าไม่อายว่าสาเหตุที่เขาสังหารเธอน่ะก็เพราะว่าเขารักเธอมากเกินไป เขายังโกหกอีกว่าเขาเป็นคนที่ขอเลิกก่อน เพราะว่าเขาเห็นเหยื่ออยู่กับผู้ชายคนอื่นแต่จุงอึนนั่นแหละที่ไม่อยากเลิกและอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์เขายังโบยความผิดไปให้กับจุงอึนโดยบอกว่าเหยื่อเป็นคนแรกที่เริ่มใช้มีดไม่มีความจริงแม้แต่น้อยกับคำกล่าวอ้างที่เขาพูดในชั้นศาลนอกจากนี้เขายังโยนความผิดทั้งหมดไปให้เหยื่อด้วยการให้การที่ตรงกันข้ามกับความเป็นจริงทั้งหมด นักจิตวิทยาอาชญากรเธอได้ให้ความสนใจกับการเลี้ยงดูของฮันซึ่งเกี่ยวกับการหมกมุ่นของเขาฮันโอจุนย้ายไปอยู่สหรัฐในปี 1997 ตอนที่เขาอายุ 13 ปีและได้สัญชาติแต่เขาก็ปรับตัวไม่ได้ในที่สุดเขาก็กลับมาเกาหลีหลังจากนั้นเพียง 3 ปี และใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาเป็นเวลา 10 ปีในวัยรุ่นเขาใช้ชีวิตแยกจากครอบครัวและอยู่อย่างโดดเดี่ยว แม้ว่าสถานการณ์ครอบครัวของเขานั้นจะไม่ค่อยได้รับการเปิดเผยแต่ดูเหมือนว่าครอบครัวของเขาก็ไม่สามารถจัดการกับเขาได้การที่เขายืมเงินจากจุงอึนแสดงให้เห็นว่าเขาถูกละเลยโดยพ่อแม่ของเขาในขณะที่เขาอาศัยอยู่คนเดียว พ่อแม่ที่ทอดทิ้งเขาไปตั้งแต่อายุ 16 ปี กลับมาจ้างทนายความ 4 คนให้กับลูกชายอย่างน่าไม่อาย ฮันโอจุนได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่ในสหรัฐพวกเขาจ้างทนาย 4 คนเพื่อยืดเวลาคดี เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตและให้ติดกำไลอิเล็กทรอนิกส์ 20 ปีในศาลชั้นต้นแต่เขาก็ยังคงอุทธรณ์อย่างไม่รู้สึกสำนึกผิด และในที่สุด ก็ได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตจากศาลฎีกา แม้ในภายหลังฮันโอจุนจะให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกเสียใจ และฝันเห็นจุงอึนทุกคืน แต่คำพูดของเขานั้นก็ยังแสดงให้เห็นถึงการปฏิเสธความรับผิดชอบและยังคงโทษเหยื่ออยู่ดีซึ่งเป็นการยืนยันว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดบิดเบี้ยวและไม่เคยมีเจตนาจะทำให้คนรักมีความสุขตั้งแต่แรก คดีนี้เป็นกระจกสะท้อนให้เห็นถึงความหละหลวมของกฎหมายในเกาหลีใต้เมื่อเทียบกับประเทศอย่างสหรัฐและเยอรมนีที่ออกกฎหมายต่อต้านการสะกดรอยตามมานานแล้ว กว่าที่เกาหลีใต้จะผ่านกฎหมายนี้ ก็ต้องรอถึงปี 2022 หรือ 6 ปีหลังจากที่จุงอึนนั้นเสียชีวิตซึ่งเป็นผลมาจากที่คดีฆาตกรรมนี้มันโด่งดังและถูกเปิดเผยสู่สาธารณชน คดีนี้ย้ำเตือนให้เห็นว่าการสะกดรอยตามนั้นไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของคนรักกันแต่เป็นสัญญาณอันตรายที่อาจนำไปสู่การฆาตกรรมได้เสมอและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมคิดอย่างไรกับเรื่องนี้กันครับอย่าลืมพิมพ์พูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยทางช่อง Redfile Podcast เราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะในกรณีใดๆก็ตามนะครับแอดมินขอนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดีเพื่อให้ทราบและเป็นกรณีศึกษาก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ